เมื่อนั้นระตูผู้พานหมันหยา ทอดพระเนตรดูอิเหนานัดดา เห็นพักตราเศร้าสร้อยก็เข้าใจ จึงบัญชาถามด้วยความรัก เป็นไรพักตร์จึงหม่นไหม้ หรือโรคายาคีประการใด ด่วนเข้ามาใหญ่ไม่สบาย เมื่อนั้นระเด่นมนตรีเหลืองฉาย ประสานหัตถ์เคารพอภิปราย วันตีกระบี่ถวายภูวนัย ให้ตึงตัวไปทั่วสารพาง จิตใจเหมือนอย่างจะเป็นไข้ หยุดช้ากลัวว่าจะมากไป จึงแข็งใจเข้ามาอัญชลี ทูลพลางทางชำเลืองแลมา ดูระเด่นจินตหรามารศรี ความรักสลักทรวงแสนทวี ภูมีถอนใจไปมา เมื่อนั้นองค์ประไหมสุหรีเสน่หา พิศดูรู้รหัสพนัดดา จึงกล่าวรสพจนาพาที เพียงพระเข้าสู่สวรรคต ก็ตั้งแต่กำสดหมองสี พร่ำกินน้ำตาทุกนาที หน้านี้เปลี่ยวเปล่าเศร้าใจ ได้เห็นหน้านัดดาค่อยผาสุก พอบรรเทาทุกข์ที่โหยให้ เจ้าจงอยู่ด้วยนะอย่าคาใคร สักเดือนหนึ่งจึงไปพาลา